สวัสดีครับเชียร์กีฬารอบโลกในคลิปนี้ครับกลับมาพบกับแฟนๆกีฬาอีกครั้งคลิปนี้จะพูดถึงสองนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพจากเกาหลีใต้ที่มีแฟนคลับชาวไทยติดตามมากที่สุดคู่หนึ่งครับนั่นก็คืออีแจยองแล้วก็อีดายองครับ วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ให้กำลังใจทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งเป็นชุดเฉพาะกิจอย่างสุดฤทธิ์ อีกทีมที่แฟนชาวไทยให้ความสนใจนั่นก็คือคู่รักคู่แค้นอย่างทีมชาติเกาหลีใต้ครับเพราะหลายคนก็เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี ของนักกีฬาโดยเฉพาะแน่นอนว่าคู่พี่น้องอีดายองแล้วก็อีแจยองที่ทั้งน่ารักแล้วก็ฝีไม้ลายมืออยู่ในอันดับต้นๆของประเทศแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ให้กำลังใจพวกเธอกันไปนักต่อนักแล้วครับแต่อย่างที่แฟนวอลเลย์บอลทราบกันครับคู่พี่น้องคู่นี้ไม่ได้ลงแข่งขันในรายการเนชั่นลีกที่ผ่านมาเนื่องจากถูกแบนจากทีมชาติอย่างไร้กำหนดจากเหตุการณ์ที่เธอทั้งสองครับในสมัยที่ยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมครับได้ทำร้ายเพื่อนร่วมชั้นครับทั้งทางกายที่เอามีดไปขู่ใช้ไม้แขวนเสื้อทุบตีเพื่อนทั้งทางวาจาที่มีทั้งด่าทอต่างๆนานาครับจนเกิดเป็นปมในชีวิตของเพื่อนที่ถูกรังแกซึ่งก็มีหลายต่อหลายคนครับเพื่อนในสมัยนั้นยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงซึ่งสุดท้ายครับคู่นักกีฬาพี่น้องคู่นี้ก็ยอมรับผิดแต่โดยดีครับถึงขั้นเคยเขียนจดหมายด้วยลายมือของตัวเองไปขอโทษเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเลยทีเดียวครับทำให้เธอทั้งสองครับถูกสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้และก็สโมสรฮึงกุ๊กไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ต้นสังกัดของพวกเธอถอดชื่อออกจากทีมอย่างไร้กำหนดครับเรื่องราวของคู่พี่น้องที่แสนน่ารักคู่นี้ครับสร้างแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ให้กับประเทศครับข้ามไปยังวงการนักร้องวงการเน็ตไอดอลวงการเคป๊อปทั้งหลายครับในประเทศตื่นตัวกับเรื่องนี้มากโดยต้นสังกัดของศิลปินหลายต่อหลายคนครับพยายามหาข้อมูลเรื่องราวในอดีตของศิลปินในสังกัดของตัวเองครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้อีกและทำให้คำค้นหาคำว่าการใช้ความรุนแรงของเซเลบในสมัยเรียนมีชาวเกาหลีใต้ search หาข้อมูลในตอนนั้นนะครับกว่า สี่แสนหกหมื่นห้าพัน คน ล่าสุดครับหลังจากผ่านเหตุการณ์แฉสนั่นประเทศมาสี่เดือนมีข่าวว่าเธอทั้งสองจะกลับสู่คอร์ตวอลเลย์บอลอีกครั้งครับโดยคิมโยอิลครับผู้จัดการทั่วไปของฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ต้นสังกัดของคู่พี่น้องได้ใส่ชื่อของทั้งสองครับกลับมาไว้ในทีมสำหรับแข่งซีซั่นหน้าและได้แจ้งไปยังสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งคิมโยอิลครับชี้แจงว่าการที่เขาใส่ชื่ออีแจยองอีดายองไว้ในทีมครั้งนี้ครับก็เพราะว่าถ้าหากไม่ใส่ชื่อของพวกเธอไว้จะทำให้คู่พี่น้องคู่นี้กลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นครับและก็สามารถกลับลงสนามให้กับทีมไหนก็ได้ มันคือการลงทะเบียนครับไม่ใช่การกลับคืนสนามแต่อย่างใดซึ่งกำหนด deadline ในการส่งชื่อก็คือวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ครับผู้จัดการทั่วไปของฮึงกุ๊กไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้แบบนี้ อย่างไรก็ตามครับมีข่าวว่าอีดายองครับที่เล่นตำแหน่งตัวเซตเตรียมย้ายไปร่วมทีม พี เอ โอ เค เทสซาโลนิกิในประเทศกรีซโดยข่าวดังกล่าวถูกปล่อยมาจากเอเจนซี่สัญชาติตุรกีครับชื่อว่า ซี เอ เอ เอ็น ครับซึ่งเป็นเอเจนซี่ดูแลนักกีฬาวอลเลย์บอลโดยสโมสรก็มีการลงรูปผู้เล่นที่จะแข่งขันในฤดูกาลใหม่แล้วก็มีภาพของอีดายองปรากฏอยู่ด้วยก่อนที่สโมสรจะลบข้อมูลและก็รูปภาพออกภายหลังครับซึ่งสื่อเกาหลีใต้ก็โจมตีเอเจนซี่สัญชาติตุรกีนี้ว่าต้องการเพียงกระแสข่าวให้กับบริษัทตัวเองเท่านั้น โดยใช้ข่าวว่าอีดายองเนี่ยจะกลายเป็นนักวอลเลย์บอลเกาหลีใต้คนแรกที่ไปเล่นในประเทศกรีซโดยไม่สนความรู้สึกของชาวเกาหลีใต้หรือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายแต่อย่างใดครับเท่านั้นยังไม่พอสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้รับทราบเรื่องการลงทะเบียนชื่อของสองนักกีฬาวอลเลย์บอลคู่พี่น้องคู่นี้แล้วครับแต่พวกเขาก็เคยประกาศไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในช่วงที่มีข่าวอย่างหนักทางสหพันธ์บอกว่าจะไม่พิจารณาผู้กระทำผิดในเหตุการณ์ความรุนแรงจากโรงเรียนเข้าสู่ทีมชาติครับนั่นหมายความว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่อยากจะเห็นคู่พี่น้องคู่นี้กลับมาลงสนามรับใช้ทีมชาติโดยเฉพาะกับศึกโอลิมปิกเกมที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้าดูแล้วคงเป็นเรื่องยากครับ ถือเป็นบทเรียนราคาแพงครับของนักกีฬาทุกคนครับที่แม้ว่าพวกเขาหรือพวกเธอจะมีชื่อเสียงดังขนาดไหนในประเทศแต่ถ้าพฤติกรรมนอกสนามทำตัวไม่ดีครับ โอกาสในนามทีมชาติของพวกเขาก็จะไม่มีอีกต่อไปดูแล้วอีดายองแล้วก็อีแจยองครับคงจะเข็ดแล้วก็คงจะได้รับบทเรียนกับเรื่องนี้ไปมากมายแล้วนะครับก็ต้องลุ้นกันว่าพวกเธอจะสามารถกลับมาสู่สนามวอลเลย์บอลได้อีกครั้งหรือไม่นะครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้มาถึงตรงนี้ก็ฝากกด subscribe ครับช่อง YouTube เชียร์กีฬารอบโลกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆอีกต่อไปนะครับก่อนจะลากันไปก็อย่าลืมรักษาสุขภาพครับช่วงนี้ตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นั้นพุ่งขึ้นมาอีกครั้งครับวันนี้ ห้าพัน กว่าคนแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ